สยามทีวี TOSHIBA แฟร์ Big Sale ลดใหญ่ส่งท้ายปี พบกับเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ชั้นนำจากญี่ปุ่น ลดจัดหนักสูงสุด 50% ผ่อน 0% นาน 10 เดือน จัดส่งฟรีภายใน 1 ชั่วโมง เก่าแลกใหม่ ลดสูงสุด 34,000 บาท พร้อมรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 51,000 บาท บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้ พบกับโตชิบะตู้เย็น 4 ประตู 18.9 คิว พร้อมกับระบบกำจัดกลิ่นแบบ Pure Air รักษารสชาติความสดใหม่ของอาหารราคา 48,790 บาท เครื่องซักผ้าและอบผ้าขนาด 10.5/7 กิโล แผงควบคุมแบบสัมผัสสีสันสดใส สั่งงานได้ทุกที่ผ่านแอปพลิเคชัน ช่องใส่ผ้ากว้างจุใจ ราคาเพียง 16,990 บาท หม้อหุงข้าวดิจิตอลความจุ 1.8 ลิตร มีประสิทธิภาพในการกระจายความร้อนทนทาน ลดการขีดข่วนข้าวไม่ติดหม้อทำความสะอาดได้ง่าย เตาอบไฟฟ้า 25 ลิตร ฟังก์ชันหลักอบย่าง ปรับอุณหภูมิได้สูงสุด 230 องศา เมนูเพื่อสุขภาพด้วยฟังก์ชันทอดไร้น้ำมัน หรือจะเป็นเตาอบไมโครเวฟ 30 ลิตร อินเวอร์เตอร์ เวฟอบย่าง 1 ครบจบในเครื่องเดียว และสินค้าไฮไลท์จากแบรนด์ TOSHIBA ลดใหญ่ส่งท้ายปี ห้ามพลาดสยามทีวี TOSHIBA แฟร์ 1-30 พฤศจิกายน 2567 ที่สยามทีวีDigital Store ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้ามือถือและไอทีทุกสาขาและสยามทีวี .com โปรแรงส่งไวอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ช็อปเลย
สยามทีวี